สาธุนะคะ สาธุค่ะ มาจากเยอรมันนะ กี่คนคะ ค่ะ ใช่ ทั้งนั้นเลยเหรอ อ๋อ ทั้งแถวเลย สาธุค่ะ อ่า สวยงามแต่ต้องมีดอกไม้ ค่ะ ยินดีต้อนรับ เพราะว่าครั้งที่แล้วนี้ไปกันที่เยอรมัน อ๋อ มีดอกไม้แสดงว่ามีเยอรมัน อันนี้ไม่มี อันนี้มีดอกไม้แสดงว่ามาจากเยอรมัน โอ้ ไอเดียดีค่ะ
ใกล้ๆนะครับ แล้วก็เจ็ดท่านต่อไปนะครับของทีม Wat Buddhasamakkee Düsseldorf จากเยอรมันนะครับ สาธุ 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 จากทีมวัดพุทธสามัคคี Düsseldorf ต้นผ้าป่านะครับ เชิญ เชิญจากทีม
ตอนนี้งานก็ ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ งานกฐินของวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม ค่ะ เมื่อตะกี้ ที่ตอนแห่กฐินนะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยเห็นไหมคะ ดิฉันคิดว่าวัดพุทธวิหารเนี่ยใหญ่นะคะ แต่วันนี้คนล้นเลยค่ะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ อากาศก็โอ้ยเป็นใจด้วยในการที่แห่กฐิน ตอนนี้ร้านรวงต่างๆก็กำลัง เก็บกันแล้วนะคะ ส่วนดิฉันเองก็เดี๋ยวจะมารับข้าวเหนียวมะม่วง นะคะ แล้วก็ มีค่ะค่ะ
ไปแล้วนะคะ อนุโมทนามิเนาะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีคะ
ทางผู้แอ่นนะคะ ที่วัดเยอรมัน ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยและโชคดีแล้วก็เชื่อว่าน่าจะได้เจอกันใหม่
ขอบคุณค่ะ
สิบ
แน่นอนเนาะ
สิบเจ็ดนะคะ
อาทิตย์สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ
เป็น
วัดใหม่ค่ะ ที่เมืองเครเฟลด์ค่ะฟิชเชอร์ไฮม์
โอ้นี่แน่ แน่นอนเลยเหรอ
แน่นอนค่ะ เราเซ็นสัญญาวันที่ สิบเจ็ด
ค่ะ
ธันวาคมนี้แล้วค่ะ
โอ
สิบหก ธัน้วา
เซ็นสัญญา
ใช่ แล้วก็ย้าย เป็นพิธีการกุมภาพันธ์และเปิดวัดเป็นทางการ สิบเจ็ด มีนาคมค่ะ
ค่ะคุณแอนเนาะก็ได้รู้จัก
เจอกันนะมีที่จอดรถนะคะ
ที่ เยอรมันเดี๋ยว
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
เอาเครื่องบินไป <laughs> มีมีที่จอดหรือเปล่าคุณแอนเป็นพิธีกรของงานกฐินเหมือนกันเนาะ
โอ้ดีมากสาธุ ที่ผ่านมาค่ะ
ที่ที่วัดพุทธสามัคคี
ใช่ค่ะ
และปกติแล้วทำอะไรคะ
เป็นอาชีพก็เป็นครูสอนภาษาไทยแล้วก็เป็นล่ามค่ะ
ค่ะ <laughs> เป็นล่ามด้วยโอ้ยภาษาเยอรมัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดีมากแล้วอยู่เยอรมันกี่ปีแล้วคะ
ปีนี้ครบ ยี่สิบ ปีพอดีค่ะ
อ่ามีครอบครัวมีลูก
อ่า มีครอบครัวที่น่ารัก ลูกไม่มีค่ะ
เนาะ
มีแต่ลูกศิษย์เต็มไปหมดเลยค่ะ
สอนภาษาอะไรคะ
ภาษาไทยค่ะ สอนลูกครึ่งเนี่ยค่ะ สอนภาษาไทย
ที่ไหน
ก็เมื่อก่อนสอนตามโรงเรียน แต่เดี๋ยวนี้สอนที่วัดค่ะ ช่วยวัดให้มีกิจกรรมในวัด
ค่ะ อ๋อดีมากเลยนี่ดูสิธรรมะจัดสรรนะ
ใช่ ได้เจอกันเนาะ สาธุ
ใช่ก่อนที่จะกลับแล้วก็ความจริงก่อนหน้านั้นเนี่ยได้ขอครูแอนไว้แล้วว่าอยากสัมภาษณ์สักนิดนึงเพราะว่า
ก็เลยได้สัมภาษณ์นิดนึง
ตั้งใจมารถก็มาแล้วแต่ไม่ให้ไป <laughs> แล้วดูซิเนี่ยมายืนตรงนี้ปิดปิดคลิปเหมือนกันค่ะปิด
แล้วรถก็มาแล้ว <laughs> ไม่ให้ไปใช่ไหม ค่ะ ปิดรายการพอดีเลยเนาะ
ปิดรายการในวันนี้แล้วเดินมาค่ะ
แม่ค้าแม่ขายก็ขายชื่นใจ บรรยากาศก็เป็นใจปลื้มจังเลยเนาะ
ใช่ เนาะคุยเก่งนะสมกับเป็นพิธีกรแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะยินดี
คล่องด้วยและเสียงเพราะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในวันนั้นมีความประทับใจ
ปลื้มค่ะ ฟังแล้วปลื้ม
ขอบคุณค่ะครูแอนค่ะเจอกันค่ะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะสาธุค่ะเห็นไหมช่วยแม่ค้าอุดหนุนเต็มไม้เต็มมือเลย
ดีมากเลย
อร่อยทุกเจ้า
ดีมากเลยค่ะ
ไทยช่วยไทยถ้าไทยไม่ช่วยกัน
ใครจะช่วยอ่านี่
ใช่ค่ะงั้นก็มีความสุขมากๆนะคะอนุโมทนามิค่ะ
นี่รักชาติรักชาติค่ะครูแอน
ยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิ ปัตตานิ
เชิญค่ะ คุณเฉลาค่ะ และครอบครัวค่ะ คุณชิชนกเกเซนทูเชนค่ะ มาดามสุค่ะ มาดามสุมารับพระไตรค่ะ เดี๋ยวมารับพระไตรนะคะ เดี๋ยวขอประทานก่อนนะ
ไม่ต้องนึกถึงพรุ่งนี้นึกถึงแค่ปัจจุบัน
ขอเสียงสาวอีสานแน่ ขอเสียงสาวเหนือแน่จ้า หกสี่ภาคเลยสาวใต้อยู่ไหนสาวใต้ สาวทุกภาค
ประธานร่วมนะคะ ในปีนี้นะคะก็มี คุณเฉลา มิสเตอร์แบรนด์เบลลิงกอร์เด็กชายนวัฒน์ ลิละคร
นะดูสิคะ ใจคิดตั้งแต่ ออกมาจากบ้านแล้วค่ะว่าจะต้องขอสัมภาษณ์เขานิดนึงนะคะว่าเอ่อโดยส่วนตัวทำอะไรที่ไหนอะไรอย่างไรในการที่มาเป็นพิธีกรเนี่ยนะคะนะ สุดท้ายเลยนะคะท้ายสุด ก็เดินออกมาตรงนี้แล้วมาเจอกันแล้วก็ได้คุยกันดิฉันก็สมความปรารถนานะคะที่ว่าอยากจะคุยกับครูแอน อ่ะไปเอาของดีกว่านะคะแม่ค้าเขาจะได้เอ่อสบายใจว่ามีลูกค้ามารับของแล้วสวัสดีค่ะ
ขอน้อมอนุโมทนาบุญกับชาวไทยในเนเธอร์แลนด์ในวันนี้นะคะ รู้สึกปลื้ม ปลื้มแล้วก็ปลื้ม แล้วเราคงเจอกันวันที่อาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมกับวัดใหม่นะคะ น้อมเรียนเชิญทุกท่านเหมารถบัสไปเลยเนาะ เดี๋ยวห่อกล่องข้าวทั้งไปทั้งกลับให้เลยนะคะ แล้วก็ทางเรา ขอสาธุการสามครั้งกับคณะสงฆ์แล้วก็ น้อมอนุโมทนามิสาธุกับคณะ สาธุชนชาวฮอลแลนด์นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณนะคะในการต้อนรับที่เป็นมิตรภาพ นะคะ คนไทยในต่างแดนเราจะเก็บความรู้สึกตรงนี้ดีๆไว้ด้วยกันนะคะ งั้นคณะของเรานะคะจากวัดพุทธสามัคคีเยอรมนีนะคะ
เชิญท่านหัวหน้าถ่ายรูป
ก็ เราสาธุค่ะ สาธุ สาธุ สาธุปลื้มสุดไหม ปลื้มเจอกันอาทิตย์ สิบเจ็ด นะคะ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยินดีต้อนรับค่ะ
สาธุครับขอบคุณครับ สาธุคุณแอนนะครับ